ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้าน EP นี้เป็น EP ที่ 19 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจพระที่ผมลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยนะที่ 0961541472 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมหรือจะทักไลน์หลักผมก็ได้นะครับผมก็มาเริ่มมาที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆกันนะครับผม องค์แรกนี่ผมได้อันนี้มาครับผมได้อันนี้มานะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อสุดครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะอันนี้สึกหน่อยนะครับผมนี่หูมีเส้นตุงเส้นแตกอะไรเรียบร้อยเลยนี่แบบนี้นะ อันนี้ดูนะมีต่อโค้ดแบบนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นปี17นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะจะสภาพสึกหน่อยนะ แต่ก็มีความสวยความสวยอยู่นะครับผมก็มียังมีความสวยความงามอยู่นะนี่นะแบบนี้ครับผมนี่พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบว่าดูแล้วสนใจก็โทรปิดผมได้เลยนะ นี่แบบนี้เลยองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมองค์ที่หนึ่งองค์นี้นี่องค์นี้สึกๆหน่อยผมเอาที่400นะครับผมเปิดไว้400บาทนะ อันนี้เปิดไว้400บาทนะนี่สึกนิดนึงนะนี่เอา400นะครับผมองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองเนี่ยเป็นพระสมเด็จกันแล้วกัน พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์เจดีนะครับผมเป็นเจดีเล็กนะเขาเรียกบางคนก็เรียกเจดีโยนะครับผมบางคนก็เรียกเจดีเล็กนะครับผมก็องค์นี้องค์ที่สองนะองค์ที่สองนี่ผมก็เอา400เหมือนกันนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะผมส่องให้ดูเนื้อก่อนนะครับผมแล้วพี่ๆค่อยตัดสินใจกันนะนี่นะนี่ครับ นี่ดูเนื้อก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับผมนี่แบบนี้นะนี่คนไหนชอบก็โทรหาเบอร์นี้ก็ได้ครับผมหรือหาเบอร์หลักผมก็ได้นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่โทรได้ทั้งสองเบอร์สองเพจเลยนะนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอา400นะครับองค์นี้สวยอยู่นะองค์นี้ได้มาใหม่นะครับผมพระชุดนี้ได้มาใหม่เมื่อวานไม่ได้ลงครับ เมื่อวานนี้พอดีพระไม่มีจะลงครับผม พระมีน้อยนี้เพิ่งไปเอามาครับผมอันนี้เพิ่งไปซื้อมาใหม่ครับผม ต่อไปองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามเนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินกันแล้วกัน หลวงพ่อเงินนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนี่แบบนี้เลย อันนี้ดูนะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย องค์ใหญ่ๆเป็นหนักประมาณ2 บาทนะอันนี้หนักประมาณ2 บาทนะ นี่ที่สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลย นี่ที่สวยเดิมๆชัดๆหน้าตาชัดๆแบบนี้เลยนะอันนี้เขาเรียกมาแบบนี้เลยนี่ นี่เขาเรียกมาแบบนี้เลยนะนี่นะนี่แบบนี้ นี่พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจก็ปิดได้เลยนะครับผมนี่ องค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400นะองค์นี้องค์ที่สามนะต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่เนี่ยเป็นหลวงพ่อทวดกันแล้วกันหลวงพ่อทวดนี่เป็นหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นนะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะ น่าจะเป็นเนื้อละวะหรือเปล่า นี่แบบนี้ อันนี้เป็นก้นลายเซ็นแบบนี้นะครับผมนี่ก้นลายเซ็นนะเดี๋ยวผมเอากล้องตัวใหญ่ดีกว่า ตัวเล็กนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ตัวใหญ่นี่ชัดเจนเลยนี่ นี่แบบนี้นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผม นี่มีลายเซ็นมีก้นลายเซ็นนะเขาเรียกก้นลายเซ็นนะนี่เนื้อจะดำก็ไม่ดำจะแดงก็ไม่แดงนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้เอา400นะครับผมองค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่เอาเป็นอันนี้ดีไหมนี่อันนี้ก็สวยครับ อันนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะองค์นี้ก็สวยนะองค์นี้ก็สวยนี่ผมส่องให้ดู นี่แบบนี้ครับผมอันนี้เหรียญหลวงพ่อไปนะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนี่นี่แบบนี้ นี่คนไหนดูชอบปิดไปนะครับผมคนไหนดูไม่ชอบก็ผ่านนะองค์นี้เอา400นะครับผม เอาที่400บาทเหมือนกันนะอันนี้เอา400นะองค์นี้องค์ที่5นะครับผมองค์ที่5เอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่6องค์ที่6นี้เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายครับผมเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับผมอันนี้ก็สวยอีกองค์นึง นี่หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้ นี่หลวงพ่อท่านคล้ายแบบนี้นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะนี่รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะเอา400นะสวยๆเลยคมๆนี่ยันลึกๆนี่เอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่6นะ ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7นี่เอาเป็นเหรียญกันแล้วกันอันนี้เหรียญ หลวงพ่ออีนะเหรียญปากก้าหลวงพ่ออีนะมีหูเชื่อมนะครับผมเป็นหูเชื่อมแบบนี้นะ นี่เป็นหูเชื่อมแบบนี้ นี่แบบนี้นี่สวยๆหล่อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่องค์นี้ผมเอา400เหมือนกันนะเอา400บาทครับผม เปิดเอาที่400บาทนะนี่นะนี่เอา400ครับผม นี่แบบนี้เอา400นะนี่เอา400บาทนี่ นี่หูเชื่อมนะเป็นหูเชื่อมนะครับผมเหรียญหลวงพ่ออีเอา400ครับผมองค์ที่7ต่อไปองค์ที่8องค์ที่8นี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่าเอาเป็น มเหสวนครับผมเป็นมเหสวนสนิมแดงครับผมอันนี้เป็นมเหสวนสนิมแดงนะอันนี้ได้มาใหม่เหมือนกันนี่ได้มาใหม่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะองค์นี้ผมก็เอา400นะครับผมเอา400บาทนะนี่ผมเปิดเอา400บาทนะองค์นี้เอา400นะครับผมนี่เอา400บาทนี่แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้แล้ว400นะดูหูดูหน้าดูตานี่ดูสนิมครับ สวยๆเดิมๆครับผมสวยๆเดิมๆนี่แบบนี้เลยเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่8นะครับผมต่อไปองค์ที่9องค์ที่9เอาเป็นอะไรดีนี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่าสมเด็จ องค์ที่9เป็นสมเด็จนะนี่เป็นสมเด็จแบบนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ สวยๆเดิมๆเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้ครับผม องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมนี้ขอ500บาทนะนี่เอาที่500นะครับผมองค์นี้องค์ที่9นะเนื้อจัดๆแบบนี้ครับผมนี่ เอาที่500นะครับผมนี่เอาที่500บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่9นะ องค์ที่9นี่เอา500บาทครับผม ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10นี่ผมได้ตะกรุดมาครับผม นี่ใครเล่นตะกรุดอันนี้ตะกรุดหนังเสือนะครับผมเป็นตะกรุดหนังเสือแบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าแต่เป็นตะกรุดหนังเสือนั่นนะเขา แล้วเขาก็พันแบบนี้นะนี่เป็นหนังเสือนะนี่เป็นหนังเสือ นี่ครับผมเป็นตะกรุดหนังเสือแบบนี้นะนี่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 หนังเสือใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆ แบบนี้เลยครับผมนี่องค์นี้ผมเอา500นะตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญนะ อันนี้เจ้าของเขาบอกเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญนะครับผมนี่ นี่เอาที่500นะครับผมเปิดเอาที่500ครับผมองค์นี้องค์ที่10นะ ต่อไปองค์ที่11องค์สุดท้ายนะผมเอา11องค์นะวันนี้เอาที่11องค์ก่อนนะครับผม นี่เอาที่11องค์ก่อนนะอันนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะอันนี้สนิมสวยๆแบบนี้เลยนี่สนิมสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอาที่600นะครับผม นี่เอาที่600นะครับผมนี่เอา600บาทนะอันนี้สนิมสวยๆแบบนี้เอา600ครับผม แดงๆแป๊ดๆแบบนี้เลยนี่เอาที่600บาทครับผมนี่สนิมนี่แดงเป็นลูกว่าเลย นี่แบบนี้ครับผมเอาที่600ครับผมวันนี้หมดแล้วครับผมวันนี้เอา11องค์ก่อนนะวันนี้ลง11องค์ก่อนนะเดี๋ยวผมเอาไปลงพระ เป็นไปลงช่องหลักผมเยอะหน่อยนะผม ช่องหลักผมก็พงพันธ์พระเครื่องนะอันนี้ช่องสำรองผมลงแค่10องค์นะพี่ๆจะได้ดูกันไม่นานเนาะก็วันนี้ EP ที่19ขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ